ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรัสพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จะเปิดราคางัวแม่ลูกครับเดี๋ยวคู่เดียวครับเนี่ย กำลังหยอกกับหมาอยู่ไงแต่เรียนต้นศาสตร์วะ2 เดือน 3 เดือนครับลูกสาวพริกแดงครับ เอาไปเลี้ยงไปเจ็บครับพี่น้องแดงจนแสบตาครับ นี่ ครับผมงามๆครับพี่น้องมึงเลย เนี่ยหนังกำลังแตกมือเล่นกำลังย้อนครับ <laughs> บ่มีโมหยอกกับหมา ครับผม นั่นล่ะเปิดราคาลดราคาพี่น้องเลี้ยงคู่เดียวเด้อให้พี่น้องไปเลี้ยงครับงามๆครับ 16,500ครับส่งให้พี่เธออีสานครับนี่ ฝนตกเด้อพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ฝนมันดีแต่พี่เนี่ย นี่แม่ครับความสูง130บวกลบครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดครับสีเหลืองเม็ดกระเปียกสีหน้านวลครับ นั่นล่ะลูกตัวที่สองที่สามครับ โคนอ้างลางดีครับแข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาถกขาถอนครับ15 เมื่อครับ เห็นเลยครับเครื่องดำเพื่อหางจนพัวหางลากดินเลยครับ หางงามครับพี่น้องนั่นละ ลดราคาครับ พี่น้องเอาไปเลี้ยงนะก็ได้งวดสองตัวสองหัวใจเขาก็ซื้องวดตัวเดียวครับ เบิ่งเลยครับ นั่นละ16,500ครับนี่โทรเลยครับด่วนๆ ผมว่ามัน เด็กว่าสองตัวอยู่นะสองหัวใจนะ เอาไปเข้าเดียวก็ได้ครับครับผม นั่นละ นี่ครับบะมันหูจิ้นครับ เป็นคนถามมาว่าชาโลเล่บ่แม่นครับงัวบะมันเฮานี่บะมันไทยกลางบ้านๆเฮานี่ครับ หูจิ้นครับเป็นลูกสาวครับ อยู่ผู้เดียวที่บัด หยอกกันกับหมาบ่ครับ ครับนั่นละ ถ่ายไว้ผมจะปล่อยคลิปตอนเที่ยงนี่แหละครับ แต่พอได้โยกจะไปส่งแม่ลูกให้เขาเจ้าครับ นี่แหละ เที่ยง จับได้บายได้พี่น้อง นี่ จะสร้างครับโอ้ <laughs> ไปเลี้ยงไปเจ็บครับ ไปเลี้ยงต้นสัตว์ 16,500ครับ นี่เลย เขาเลี้ยงอยู่แล้วครับไปเลี้ยงกินหญ้ากินหยังหัวงูหัวเชียงทั้งแม่ทั้งลูกครับ ครับผมนี่แหละ ฝนตกครับมืดตึ๊บเลย นี่ท้ายคลิปเราก็จะแล่นรถได้นี่ครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยไปนี่แหละครับ ครับผม สนใจกระทักมาโทรมากันบ่ไก่ผมแล่นส่งให้มือนี้เลยครับ ด่วนๆเลยไก่ก็จะเป็นมืออื่นนะครับเด้อ โทรมาครับ เดี๋ยวนาทีละ2-3 นาทีบ่ยาวครับมีงวดตัวเดียว ครับ เต้านมได้ดีครับพี่น้องมองเลย นมมันดีเพราะมันไข่ลงดีครับนมตีบ่มีติงครับเต้านมดีครับ ไปเลี้ยงแล้วครับ ให้ก็ซื้อมาตัวเดียว ครับผม นี่ เรื่องลูกสาวครับ ไปว่นไหนบ้างครับ ไปหาแม่ไปหาแม่ไป หาแม่ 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 ครับครับครับนั่นแหละครับเอางามครับพี่น้อง ปวดงาม เอา ครับพี่น้องนะ ฝนตกลิ้นครับจะขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม